Inside แบรนด์มาม่า หากเอ่ยชื่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในเมืองไทย เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงมาม่ามากกว่ายำยำหรือไวไวซึ่งมาม่าผลิตโดยบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน จำหน่ายโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัด บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน TF ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2515 ด้วยทุนจดทะเบียน 6 ล้านบาท ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทเพรซิเดนท์อินเตอร์ไพรส์ของไต้หวัน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการผลิต และบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัด ซึ่งรับผิดชอบในการตลาดและการจัดจำหน่ายสินค้า โดยมาม่ามีสำนักงานใหญ่แห่งแรก ตั้งอยู่ริมถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และโรงงานแห่งแรก ตั้งอยู่ที่หนองเขม กรุงเทพมหานคร มาม่าถือเป็นแบรนด์ที่ mass มีกลุ่มเป้าหมายที่ครอบคลุมทุกกลุ่ม แต่ก็พยายามที่จะใช้แต่ละรสชาติเข้ามาเจาะกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะใน 2 รสชาติ ที่เป็นรสชาติหลักของตลาดคือ ต้มยำกุ้งและรสหมูสับ แต่รู้หรือไม่ว่ามาม่าออกผลิตภัณฑ์มาตั้งแต่เริ่มแรก จนถึงปัจจุบันมีมากกว่า 40 รสชาติ โดยผลิตภัณฑ์แรกคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสซุปไก่ แล้วรายได้และเรื่องราวของมาม่าทำไมถึงเป็นเจ้าตลาด ดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจเมืองไทยเป็นอย่างไร วันนี้ thaifranchisecenter มีข้อมูลจะมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ มาม่าดัชนีชี้วัดราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ภาพรวมของตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในปี พ.ศ. 2512 มีรายงานว่าจะเติบโต 6% คิดเป็นมูลค่า 20,000 ล้านบาท ท่ามกลางรายการแข่งขันที่ดุเดือด แต่มาม่ากลับมีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นมากกว่า 3% ถือเป็นการเติบโตมากที่สุดในรอบ 3 ปี และยังคงครองความเป็นผู้นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ด้วยส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 51% โดยในช่วงครึ่งปีแรกมียอดขายรวม 4,600 ล้านบาท เติบโตจากครึ่งปีแรกของปีที่ผ่านมา 11.6% จากเดิมตั้งเป้าหมายยอดขายเติบโตไว้ 5% มาม่าดำเนินธุรกิจมากกว่า 47 ปี ถือเป็นเจ้าตลาดมาโดยตลอด แม้ว่าจะมาที่หลังยำยำและไวๆ แต่มาม่ามีเป้าหมายคือการรักษาแชร์ จึงทำให้ปี 2562 คาดว่าจะเติบโตถึง 6% นอกจากเรื่องแบรนด์ก็ถือเป็นแต้มต่อของมาม่าแล้ว ช่องทางการจัดจำหน่ายก็น่าจะเป็นอีกจุดแข็งหนึ่งของมาม่า ภายใต้บริษัทสหพัฒนพิบูล เพราะยังคงปฏิเสธไม่ได้ว่านอกจากเรื่องแบรนด์แล้ว ปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค คงหนีไม่พ้นเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายนั่นเอง ทุกร้านค้าต้องมีมาม่าวางจำหน่าย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความเป็นผู้นำตลาดของมาม่าทำให้กลายมาเป็นตัวกำหนดเกมการแข่งขันในหลายๆด้าน โดยเฉพาะกับเรื่องของการกำหนดโครงสร้างด้านราคาที่หลายๆ ครั้ง เรามักจะได้ยินว่าหากมาม่าไม่มีการขยับราคาปีกขึ้น ก็ไม่มีแบรนด์ไหนที่จะกล้าขยับราคาขึ้นก่อน ดังนั้นเรื่องของการขึ้นราคาของมาม่าแต่ละช่วงเวลานั้น มีผลต่อภาพรวมในเรื่องของราคาในตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเมืองไทย ทำให้แบรนด์อื่นๆไม่สามารถขยับตัวในเรื่องของการขึ้นราคา แม้จะมีต้นทุนที่สูงก็ตาม เนื่องจากมาม่าเป็นแบรนด์ที่เข้ามากำหนดเกมการแข่งขันในตลาดนั่นเอง เพราะด้วยเหตุผลการที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นสินค้าที่แมสจึงมีเรื่องของ Economy of Scale เข้ามาเกี่ยวข้อง และส่วนหนึ่งจะมีเรื่องของราคาเข้ามาเป็นตัวควบคุม การปรับราคาและแต่ละครั้งจึงเป็นเรื่องใหญ่ของผู้บริโภคชาวไทย และจะมีผลกระทบต่อโครงสร้างของตลาด ที่ผ่านมาเราจึงเห็นการปรับราคาไม่บ่อยครั้งนัก แม้จะมีเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่ปรับขึ้นต่อเนื่องตลอดเวลาก็ตาม แต่มาม่าก็พยายามที่จะไม่ปรับราคา หากยังสามารถแบกรับต้นทุนได้ ผลิตภัณฑ์มาม่าอดีตถึงปัจจุบัน รสครบรส ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสซุปไก่ พ.ศ. 2516 พ.ศ. 2543 พ.ศ. 2552 โปรตีนไข่ไม่มีข้อมูล พ.ศ. 2552 รสหมูสับ พ.ศ. 2518 รสต้มยำกุ้ง พ.ศ. 2523 รสเป็ดพะโล้ พ.ศ. 2537 รสเย็นตาโฟ พ.ศ. 2536 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสผัดขี้เมาแห้ง พ.ศ. 2539 รสข้าวซอย พ.ศ. 2542 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสข่าไก่ ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสแกงป่า พ.ศ. 2540 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว โจ๊กมาม่าเซรามูน พ.ศ. 2540 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว มาม่าโดเรมอน พ.ศ. 2542 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสหมูน้ำตก พ.ศ. 2543 รสหมูต้มยำ พ.ศ. 2544 รสโป๊แตก พ.ศ. 2544 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว บะหมี่หยกเป็ดย่างแห้ง พ.ศ. 2545 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสต้มยำกุ้งน้ำข้น พ.ศ. 2545 รสต้มยำเส้นชาเขียว พ.ศ. 2547 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว โฮลวีตรสหมูพริกไทยดำ พ.ศ. 2548 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว มาม่าก้านกล้วย พ.ศ. 2550 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสต้มแซ่บ พ.ศ. 2550 Oriental Kitchen รสหมี่โกเรง พ.ศ. 2550 Oriental Kitchen รส Hot and Spicy พ.ศ.
2550 Oriental Kitchen รส Korean Spice พ.ศ. 2550 Oriental Kitchen รส Spicy Seafood พ.ศ. 2550 เฉพาะแบบถ้วย รสเห็ดหอมเจ พ.ศ. 2551 รสต้มยำเจ พ.ศ. 2551 ซุปเปอร์โบว์ รสต้มยำขาหมู พ.ศ. 2551 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว ซุปเปอร์โบว์ รสแกงกะหรี่หมู พ.ศ. 2551 ปัจจุบันเลิกขายไปแล้ว รสเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟ พ.ศ. 2553 รสต้มยำกุ้งน้ำข้นบิ๊กแพ็ค พ.ศ. 2554 รสหมูสับต้มยำน้ำข้น พ.ศ. 2554 รสแกงเขียวหวานไก่ พ.ศ. 2555 รส spicy cheese พ.ศ. 2556 เฉพาะแบบถ้วย รสต้มยำกุ้งเอ็กซ์ตรีม พ.ศ. 2556 เฉพาะแบบถ้วย มาม่าโจ๊กคัพ ไม่ทราบพ.ศ. เฉพาะแบบถ้วย ซุปเปอร์โบว์ รสมัสมั่นไก่ พ.ศ. 2559 รสผัดกะเพรา พ.ศ. 2560 รสผัดไข่เค็ม พ.ศ. 2561 ปัจจุบัน President Holding จำกัดเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัท ประกอบธุรกิจด้านผลิตอาหารกึ่งสำเร็จรูป ประเภทเส้นบะหมี่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูป โจ๊ก ข้าวต้ม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวเป็นหลัก และวุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูป จัดจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้า มาม่า มามี่ ป้าป้า ปาม่า เฮนดี้ไรซ์ และ President Rice เป็นต้น รายได้ของมาม่าบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน เจ้าของผลิตภัณฑ์มาม่า มีรายได้ที่ยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าล่าสุด ปี 2560 รายได้ 2,790 ล้าน 780,010 บาท กำไร 480 ล้าน 931,677 บาท ปี 2561 รายได้ 13,252 ล้าน 371,157 บาท กำไร 2,582 ล้าน 95,114 บาท สังเกตหรือไม่ว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี มาม่าก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุด กลายเป็นสินค้าหนึ่งที่ผู้บริโภคชาวไทยจะต้องนึกถึง ไม่ว่าจะช่วงต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือน จึงไม่แปลกที่รายได้ปี 2511 ของมาม่าจะสูงถึง 1.3 หมื่นล้านบาท นับว่าเป็นดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดี
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ